สบายดีพี่น้องวันนี้เขาตอนหลักเขาสูสองยูทู้ลงนีมม่สาวเล่าเนาะวันนี้เอามากินตำแต่งเต็มแตงพกันอ้องะแซ่บแซ่บมาไหมานะมากินกันตำเองกินเองแซ่บโดดพี่นอออ้องเอ้ยทำหบดใจแล้น้ำลายแตกกว่า Chép các nhỏ người Đi bắt cái đầu năm ban quay ơn bắt cái đầu มันคุณไทยเขาเอินอย่างก็เสดาบอพี่น้องดีจังไงยบ่เบจูนเนาะมา,มาอืมน้ำลายแตกเลยพี่น้องเลยแสบคักรแสบปากคักเลยทำบางอย่างมันเอาเอาบ่ อ,อืมบุินจานกันเนาะผู้ใดแน่เคยกินหมอหอมกับตำแตงผู้ใดเคยกินซีอิ๊วรสชาติมันจังซีอืม,อม,อม cái đâu Văn Văn khẩu âm lâm nữa rồi à hmm. Hmm. Yeah. ฟริกเบ็ดเล่นบัค่อยเผ็ดป็นไดดไม่ไตำ่ำจะพี่น้องพอดีกินบัวเพชรป็นไดน ทำมุพัพรกบวใส่ไลค่คนนอีกแต่วันมุกพริกบวดก่อนไม่ได้นำนี่อ้มหืมหม้ามโมปก,กะเดา กินแบบผู้ดีกันพี่น้องเลยใส่ซ่อนใส,ส่ซ่อมมันกินโบอิมหะต้องอกินแบบ บมื่ได้กินถึงล่ะคิดยากกับพี่น้องด้ dying, ยซิซิดายมันเผ็ดเผ็ดมันแหละทำส่วงแต่งมันต้องออกแบบเผ็ดๆเนาะกินกับบหอมกินกับหอมแดงเข้ากันอำลังลด้วยละ่ะ ้องมากก่อยปกกักกระเดากินกัยังรสแบบเคยกินกานมันเลยมันกานมันติดปั้นข่อยติดเขียวแล้วพี่น้องลนะ 嗯，看你爱勒边咯，嗯、hmm.。 Hmm. oh บ่เป็ดกินไปกิน <susuk> <suk> <suk> ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ใลยเด้อพี่น้องคนไรเข้ามาบึงคลิปเนี่ฝากกดคอมเมนต์อันใดบอสือแต่อันใดบอสติดต่องกับคอมเมนต์บอกกันใดเด้อพี่น้องเด้อจะทำแต่หัวแสีบดิม chia ra cho cái pún nhỏ đèo. Dặnกินบุบลด. Bắt đi Im เร่งไหนื่กับพักกดไเล์กดแส้เด้อพี่น้องอะไรประทึกต้องจังไลยกับคอมเมนต์บอกใดเด้อหรือว่าคัดตีกันยังจำได้ไหเนาะคลิปนี้กระชิก็ฝากไว้สำนีก่อนนะอุ้ยพี่น้องเพดแห้งตอนแรกว,ว่าพวกเพดเพจคักบันเนี่ย คลิปนี้คือฝากไว้จ้ำนี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเด้อพี่น้องเด้อขอขอบคุกขอบใจลยหลายผู้ใดที่เข้ามาบึงมาเข้ามาชมคลิปนี้เนาะไปแล้วเด้อบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันไหม